วันนี้ให้เกียรติยัดห่า ภารกิจเขาบอกให้มาหากุญแจ เห็นแล้วล่ะ น้ำตากูจะไหล มีเวลาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้ๆเนี่ยให้กูอีกสองปีกูยังหาไม่เจอเลยไอสัตว์มีทั้งโซโลมีทั้งของจีนของญี่ปุ่นของไต้หวันมึงจะล็อกอะไรนักหนากลัวเขาขโมยตำลึงมึงหรือไงแต่ไม่เป็นไรเพื่อรายการปลอมปะล่ะจัดไปน้องแพท
อะไร
ดูดม้าแป๊บนึง
ที่คิดว่าดังดังเพราะอะไรคะ
แน่นอนครับอันดับแรกมันน่าจะมาจากหน้าตา ไม่เคยนอกลู่นอกทางหรือนอกใจ
อ่ะ
ไม่เชื่อฟ้าผ่ากันไหมล่ะ
ได้ข่าวว่าพี่แตกใน